เริมนี่อาการที่ดูง่ายๆนะครับก็เป็นตุ่มน้ำขึ้นเล็กๆตามบริเวณมุมปากบริเวณอวัยวะเพศหรือว่าบริเวณซอกหนีบตามรักแร้ซอกขา
อืม ครับ เป็นตุ่มน้ำใสๆเหมือนเหมือนตุ่มพุพองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเกิดจากติดการติดเชื้อนะครับวันนี้ที่จะมาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่เริมอย่างเดียวจะมีทั้งงูสวัสด์นะครับอาการฝีต่างๆที่ขึ้นในที่ต่างๆในร่างกายที่บางคนเนี่ยจะเป็นบ่อยๆการใช่ครับ
เนี่ยเหรอครับเริม
เมื่อเป็นแล้วจะกลับมาเป็นซ้ำอีก
อ๋อไม่หายขาดเหรอครับ
ไม่หายขาดครับผมทุกวันนี้ยังรักษาไม่หายขาดนะครับ
มันเป็น เหรอครับอย่างที่งูสวัสด์เราเคยได้ยินแล้วเกิดจากเชื้ออะไรยังไงมี
ครับผม การติดเชื้อนี่เป็นเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ติดแล้วมันจะฝังตัวอยู่ในในเส้นประสาทเราอ่า
โอ้ โอ้โหด้านหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับงูงูสวัสด์หรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็น ถ้าเรียกจะเรียกว่าเป็นไฟลามทุ่งนะครับผมมากกว่าเริมใช่ครับ
ไฟลามทุ่ง อุ้ย
จะขยายไปเรื่อยๆครับผม
แล้วติดต่อกันได้ไหมครับ
ถ้าร่างร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็ไปโดนน้ำเหลืองของเขาตุ่มน้ำของเขาเราก็
โอ้
ติดได้ครับ
วิทยาการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
รักษาให้หายได้ไหมครับเริ่ม
ก็คือให้ยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งกว่าจะกดเชื้อลงก็ผู้ป่วยต้องทรมานหลายวันถ้าในกลุ่มของงูสวัสด์เนี่ยบางเคสต้องนอนโรงพยาบาล
อืม
เจ็ดถึงสิบ วันเลย
เจ็ดถึงสิบวัน
ใช่ครับ
ไอการรักษาเนี่ยครับคุณผู้ชมตอนแรกผมยังคิดว่าใช้สมุนไพรแบบนั้นแบบนี้แต่คุณหมอบอกว่ารักษาง่ายๆด้วยเปลือกไข่
เนี่ย ครับผมง่ายมากเลยครับจริงครับผม
จริงเหรอครับ จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยังไงด้วยเปลือกไข่
คือนำเปลือกไข่นะครับที่ล้างทำความสะอาดแล้วที่ตากแดดนะครับผมเอามาประมาณ
อืม
ยี่สิบ ใบเอามาก็ไม่ยากเลยครับล้างทำความสะอาดตากแดดแล้วก็บี้ตำให้เป็นผงละเอียดเป็นแป้งเลยครับแล้วเมื่อตำเป็นผงแป้งแล้วนะครับอันนี้เป็นน้ำเปล่าใส่ลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งทิ้งไว้ในตู้เย็นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในตู้เย็นเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อแบคทีเรียอื่นขึ้นมาได้อาจจะบูดอาจจะเสียได้
อืม เหมือนการบล็อกแบบไอตัวแบคทีเรียให้เจริญเติบโตขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าพอเขย่าไปคุณหมอแล้วมันก็ไม่ได้จับตัวผสมกับน้ำมันยังมีตกตะกอนนะคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับคือพวกสารที่เป็นแคลเซียมเนี่ยจะตกตะกอนแล้วก็มีสารกลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่ละลายน้ำ
นี่นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บแช่ในตู้เย็นนานกี่นาทีครับ
หนึ่งชั่วโมงครับชั่วโมงไปไปจะกลายเป็นน้ำใสๆครับ
ทานเข้าไปวันละกี่ครั้งนะครับ
วันละครั้งเดียวครับ
วันละครั้ง
ครับผมอาการของงูสวัสด์ที่ปวดทรมานจะหายภายในข้ามคืน
เดี๋ยวนะคือไม่ใช่รอระยะเวลา
ครับผม ไม่ใช่รอระยะเวลาครับพี่
สิบวันห้าวัน
ไม่ครับไม่ครับ
แค่คืนเดียว
แค่คืนเดียวครับผม
ไอ้คุณหมอไม่ได้พูดเล่นนะ
พูดจริงครับผมชิดชัยตันเจริญครับผม
โอ้โห
ครับ
เอาสิวันเดียวการปวดเกี่ยวกับโรคงูสวัสด์จะหายได้ด้วยเปลือกไข่แต่ว่าเรื่องของแผลอาจจะยังไม่หาย
พูดจริงครับ ครับผม ใช่ครับแผลต้องใช้เวลาครับ
ระยะเวลาเนี่ยนานขนาดไหนครับแผล
ประมาณสามวันถึงห้าวันจะค่อยๆแห้งไป
ก็เร็วมากนะ
ครับผม
ตำรับนี้เอามาจากไหนยังไงครับคุณหมอชิดชัย
ต้องบอกว่าเป็นความรู้ของต้นตระกูลที่เขาสืบทอดกันมาครับผมปกติจะเป็นความลับของตระกูลแต่ว่า
เอาจริงป่ะครับ
จริงครับแต่ว่าอันนี้เราเอามาเปิดเผยเพราะว่าผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคงูสวัสด์มีเคสที่ไปให้น้ำเกลือแล้วตายครับ
เคยได้ยินเคสนี้อยู่เหมือนกัน
ครับเรามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องอันตรายนะครับสำหรับท่านผู้ชมเลย
อืม
ใครที่มีญาติมีบุตรหลานที่ป่วยโรคนี้ทำวิธีแก้แบบนี้แล้วจะหาย
ลองดูเบื้องต้นแบบนี้ไปก่อนนะครับ
ครับผมครับ